ก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel X MAS ด้วยนะครับ ก็แหม หายกันไปนานเลยนะ ได้ลงคลิปเลยวันนี้ก็ มาอัปเดตรถกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมมานะ ก็ ถ้าแบบของใหม่จริงที่เพิ่มมามันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย มือคลัตช์นิชิน อันนี้เป็นของ น้าพี่นะ น้าพี่ให้มา อันนี้ ไม่รู้แกเอาใส่ เป็นของเดิมของ S พันแกหรือว่าของ CBR 500นี่แหละจำไม่ได้ละตัวนี้ แกให้มาแกบอกว่ามันไม่ได้ใช้ ก็ ส่วนไออันที่ว่าเป็น ของ RCB อีกอันหนึ่งของมือคลัตช์นะ พี่ก็เอาไปให้น้องพี่ใส่ตัว GPX Demon 200 ไปแล้ว เออ นี่ Super Black ไง Super Black อยากแบบไม่รู้จะทำสีอะไรดีอะรอแบบใจหนึ่งก็อยากได้สีฟ้าน้ำทะเลใจหนึ่งก็แบบเอ้ยสี ทองนี้ปะวะ ถ้าเป็นสีทองคือแบบสวยมากนะ เด่น ก็เนี่ยนะครับ ก็ นะครับทุกคนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะแต่งมา ก็หมดเงินแต่งนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำเครื่องอะไรเลย หมดเงินแต่งไป20,000กว่า รวมของแต่งนะ แต่เนี่ยอันนี้ผมว่าดีสุดแล้วในบรรดาของแต่ง นี่ตัวนี้ คือมันดีนะของ OR6D เนี่ย อันนี้คือของแท้เลยนะผมซื้อมาจาก ไอ้ TikTok แกเลยอะ จาก TikTok แท้ คือกดปุ๊บบิด เปิด ง่ายๆ ดันลงไปบิด เสร็จเลย ง่ายๆคือแบบ มันดีอะทุกคน คือไออันเดิมอะเราต้องเอากุญแจมาขันใช่ไหมมาไข เพื่อให้แบบ เปิดเนี้ยแต่ว่ามันฝืดอะ นี่ก็ช่วยได้เยอะ อันนี้ก็ มือคลัตช์ที่พี่บอกไป ของ นิชิน ปรับระดับได้ทุกอย่างได้หมด ก็มีปลอกแฮนด์โดมิโนปลอม แล้วก็การ์ดแฮนด์คาร์บอนลอยน้ำนะทุกคน อันนี้ไม่กี่บาทเอง มีอะไรอีกอ๋อนี่ที่เห็นคือตอนนี้พี่ยังไม่ได้เอาสีมาทาทุกคน จริงๆต้องพ่นสีแล้วอันนี้มันเป็นอีพ็อกซี่นะมันช่วยให้แบบ ตัวอันเนี้ยมันเข้ารูปกับตัวแฟริ่งรถมากขึ้นตอนแรกพี่ก็เอา ไปเป็นตัวอีพ็อกซี่แหละเป็นเทปใสแปะไปก่อน แล้วก็อีพ็อกซี่เนี่ยปั้นแล้วก็แปะทาไปตอนมันติดอยู่นะ แต่คราวนี้ อยากจะถอดออกมา พอถอดออกมาปุ๊บติดคืนไม่ได้เพราะว่ามัน ตัวอีพ็อกซี่มันแห้งแล้ว ก็เลยเอาเป็นกาว 3M นะแปะไว้แทนถามว่าแน่นไหมเนี่ย ติดหนึบอะทุกคนเพราะมันพอดีกับไอ้ตัวนี้แล้วไง แต่นี้ที่แบบเห็นว่ามันไม่ค่อยพอดีเนี่ยเพราะว่า พี่เอากระดาษทรายถูนะเพื่อจะทำสีด้วย แล้วก็ตัว F เนี่ยตัว F ตัวนี้ ก็จะทำสีใหม่อยู่แต่ไม่รู้จะทำสีอะไร อันนี้ก็พี่ก็ทำสีเองนะเป็นครอบโช้คของตัว Limited แต่ว่าดูดิ สีแม่งยังเห็นอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเก็บงานใหม่อีกรอบ พอดีพี่ก็ไม่ได้เก่งด้านนี้ด้วยดิ อะไรที่ทำได้แล้วก็ทำไปก่อนนะทุกคน ท่อ ชอบท่อนี้นะเสียงมันดีที่สุดละในความรู้สึกพี่นะไม่ดังเกินไปคือตำรวจเห็นนะไม่ค่อยเรียกหรอกประเด็นนะ แล้วตอนนี้ กลับมาใช้ได้แล้วหลังจากล้มไปเนี่ยรอยล้ม แล้วก็มีอะไรท้ายสั้นนี่ เอ้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะรถ มุมมองนะเห็นมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นไฟ เป็นไฟเลี้ยวได้โคตรชอบอะ แต่เดี๋ยวจะไปทำแบบว่า สามารถปิดเปิดไอ้ไฟตัวนี้ได้ อยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิด ไม่ได้เชื่อมกับไอ้ตัวกุญแจแล้ว ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเจ้า Super Black ของพี่ นี่เป็นรถอีกคันหนึ่ง รถพ่วงบิน บ้านพี่มีรถหลายคันนะทุกคนไม่ได้รวยนะแต่ว่ามีใช้คนมันเยอะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคันแรกมั้งที่พี่หัดขับอ่ะ มาก็จะเป็น Super Cub คันสีชมพู เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะ แล้วก็ รถป๊อปคันเล็กๆ แล้วก็โดดมาเลย โดดมาเป็น Mslaz เลย เนี่ยโดดมาเป็น Mslaz เสร็จปุ๊บก็มาเป็น GR 200R แต่ตอนนี้น้องเอาไปขับอยู่ เดี๋ยวว่างๆพี่ไปนครปฐมจะเอามาขับ ตัว GR นะ เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดู ตอนนี้ก็ไม่ว่างเลย หลายคนอาจ สงสัยนะว่า เอ้ย เนี่ยไอ้ล้อเนี่ยเบอร์ ล้อหลังเนี่ยเบอร์อะไร เนี่ยนะครับ 150/60 ขอบ 17 นะทุกคน คือมิติมันจะดูใหญ่ขึ้นเว้ยทุกคนเนี่ยดู ล้อมันจะดูแบบใหญ่แน่นๆ เห็นนะ แต่ข้างหน้านี่จะเป็น 110 เหมือนเดิมนะ คือถามว่า เอ้ย ยางเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นยางตัวนี้ปุ๊บ top speed เป็นยังไงใช่ไหม คือ top speed มัน เอาง่ายๆคือมาช้านะ ความเร็วเนี่ย คือสมมติว่าเราบิดไปใช่ไหมมันจะอืดๆหน่อยเพราะล้อมันใหญ่แล้ว มันต้องทำรอบก่อน พอได้รอบปุ๊บ เดี๋ยวความเร็วก็กลับมาเท่าเดิมเองอะ คือมันก็แค่หนักช่วงต้นแค่นั้นเอง มันอืดนิดนึง ช่วงเร่งแซงอะไรเงี้ยมันอาจจะช้าหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะ แต่ ปัญหาจริงๆก็น่าจะเป็น เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนมันมีน้ำมันเครื่องซึมออกมาเลยทุกคน ไม่รู้จะเห็นไหม ไม่รู้มันซึมมาจากตรงไหน เนี่ยดูดิ เนี่ย เดี๋ยวหาวิธีแก้ก่อน น่าจะเป็นที่ประเก็น อาจจะต้องเปลี่ยน ถ้าใครอยากให้พี่แบบอัพลูกสูบนะ อัพซีซี ก็เม้นมาทุกคน กดติดตามกดอะไรไว้ให้มันถึง 2,000 ซับอย่างเงี้ย อาจจะแบบ มีการอัพซีซีก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าอีกนิดเดียวเองอะ จะ 2,000 ซับแล้ว คือใจอะอยากอัพเป็นไอ้ลูก 65 นะ แต่ว่า ปัญหาคือถ้าเราอัพเป็นลูก 65 ปุ๊บเราจะต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ เปลี่ยนก้านมันอะ เพราะอันเดิมมันอันเล็กไง ก้านมันเล็ก ลูกมันใหญ่แล้วมันไม่สมดุลกัน คือถ้าเปลี่ยนจริงเราก็ต้องผ่าเครื่องเปลี่ยน พวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรใหม่หมด แล้วก็เปลี่ยน น่าจะทำเบ็ดเสร็จอะที่พี่ไปดูนะ 20,000 ไม่รวมค่าช่าง ก็ ถ้าทุกคนติดตามนะ พี่มี กำลังใจเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำ โปรเจกต์ต่อ ตัวนี้ก็ขี้เกียจอยู่ โอเคครับทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน ลากันไปก่อนกับ Mslaz Super Black ของผมนะครับ ติดปีก มันจะเอาไปบิน แต่มันคือดาวฟอร์สครับทุกคน